เอาละก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็มาพบกับผม Bamesae TV กับเกม Kingdom Rush อ่า วันนี้ผมก็จะมาเล่นกันให้ดูกับในด่านที่สี่นี้นะฮะ แล้วผมก็มีฮีโร่แล้ว อ่า ฮีโร่ของเกม Kingdom Rush อ่า ของที่ผมจะมีคือผมแบบว่าผม reset เลย อัพ ทีละน้อยนะฮะ แล้วผมก็ไปได้ฮีโร่มา ซึ่งมันก็ต้องใช้ สิบห้า ดาวด้วยกันนะครับ ถึงจะได้ฮีโร่หนึ่งตัวนะฮะ เออ ก็ว่าไป ผมก็จะมาเล่นให้ดูครับ อ่า หลังจากเลือกฮีโร่แล้ว มันจะปลดล็อกนะพวกนี้ ผมไม่เล่นนะครับ ผมเล่นธรรมดาให้ผู้ชมดูพอเพื่อความสนุกนะฮะ เอาละ ไปตั้งไว้ตรงนี้เลย
If it bleeds, I can kill it.
แล้วก
Fully loaded!
็ นักดาบ ธนู
For honor and glory!
ธนู
Bullseye!
เล่นเหมือนวางแผนไปแล้วนะครับ
For the king!
ก็เคยเล่นแล้วนี่นะ ก็บอกว่าผมเล่นไปล่วงหน้าแล้วก่อนที่จะแคสให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ
Have at thee!
อืม ตอนนี้
Dodge this!
อ่า ตอนนี้ เอ้ย
Charge!
แน่ได้ละ
Give me a target.
อ่า วางไปตรงกลางเลย
To battle!
ตู้ อัพอัพอัพนะ อัพเรียบร้อย
Want some? Get some!
ถึงกับเละ เละ เละฮะ เยี่ยมจริงเลยนะฮะ
Freedom!
ตู้ แล้วก็เละอีกแล้วท่านผู้ชมทุกท่าน อัพ เลยแบบนี้ต้องอัพ
For honor and glory! Reinforce!
เพื่อความแข็งแกร่งของป้อมเรานะฮะ เวลสามแล้วนะ ตัวละครก็อัพ มีการอัพเลเวล เพื่อทำให้ตัวละครเก่งขึ้นนะฮะ จะกำจัด monster ได้เรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชม การเหนียวไว้ตรงนี้
Archers ready?
การเหนียวและการเหนียว โอ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
To battle!
เอาไปก่อนนะ
Freedom!
ตู้เกือบเป็นโกโก้ครันช์มีนักเวทโผล่มาแล้ว บึ้ม มันไม่ต้องบึ้ม เอาละฮะ
Reinforce!
ต้องอัพต้องอัพ
Bullseye!
งำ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 ตื้อดื้อตื้อตื้อ
To battle!
ไปกิน โอ้ฐานนี้แบบว่า เออไม่ได้ทำงานเลย <laughs> จะอัพทำไมเนี่ย เออ ก็ผมลุยโดยใช้พวกป้อมนี้ไปก่อนกับฮีโร่นะฮะ ฮีโร่มีประโยชน์จริงๆนะครับ แบบว่าคุ้มค่ากับการถอนกำอัพ ไอ้พวก skill พื้นฐานพวกนั้นไปให้หมด มันก็เยี่ยมเลย ผมก็คิดว่างั้นนะฮะ คุ้มค่า และจะคุ้มค่าเลยครับ สิบห้าดาว ปกติเขาจะใช้ในยามฉุกเฉินนะครับ ผมใช้เลย อัพ แบบนี้ต้องอัพ แบบนี้มีเละฮะ อืม ยาวไป ยาวไป อ่า
Reinforce!
ไหนก็มีดีนะแต่จะในการกดให้ monster มาไวๆ แล้ว skill ของเราก็มาเร็วขึ้นเหมือนกัน นะฮะ
Dodge this!
ก็เหมือนกับ เออ มีได้ก็ต้องมีเสีย มีเสียก็ต้องมีได้นะฮะ การมาป่าไว้ อ่ะ ปล่อยผิดที่ โอ้ ชีวิต ให้ตายเหอะ
Freedom! Archers ready?
บึ้ม เฮ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว กันเหนียวได้ไม่เป็นไร อ่า สมกับที่ผมได้กันเหนียวไว้แล้วนะฮะ เยี่ยมจริงเลย คุ้มค่ากับการได้สร้างฐานเอาไว้นะฮะ ไม่งั้นมีหวังได้หัวใจได้ลดแน่ และฐานนี้ก็คุ้มค่าเช่นกันครับ อ่า อัพเต็มๆ สำหรับฐานนี้ โป้งเละท่านผู้ชมเร็วหกแล้วเร็วหกแล้ว อืม ดื้อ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  เอาไปเรื่อยๆนะฮะ ฮีโร่เหมือนป้อมเลยยืนแบบยืนอยู่แบบว่ายืนอยู่แบบเฉยๆเลยอ่ะเออ แหมแต่ว่ามันก็ดีนะฮะ ก็คิดว่ามามันก็เยี่ยม แหมป้อมพวกนี้ได้ทำงานกันแล้ว เอานี่เลยแล้วกัน เฮ้ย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  อืม ผ่านฉลุยอ่ะเออด่านนี้นะฮะ มีฮีโร่แค่ตัวเดียวเอ้ยไม่ใช่ฮีโร่ดิเดี๋ยวเดี๋ยวพวกฐานนี้น้อยใจนะฮะ ก็มีฐานร่วมด้วยช่วยกันสามัคคีปองดอง เสียสละอดทนนะ มันไปกันเยอะเหลือเกินเดี๋ยวเดี๋ยว แหมมีอัพได้นี่อัพไปแล้วแหมผมอัพไม่ได้เต็มมีเต็ม
To battle!
อ่ะอัพเวท
Might and magic, like a charm.
เวท นี่ตัวขวางทาง
For honor and glory!
เป็นอะไรนะดันดันเจอร์ดองดองลัสเออนะ ตัวขวางทางที่มีประโยชน์
I'll be careful.
ตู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 
Swift like the wind.
Dodge this! Freedom!
If it bleeds, I can kill it.
I put a spell on you.
อัพไปอัพไปแหม
Give me a target.
จะชนะแล้วก็เว็บที่สิบสามอ่ะเออ
I'll be careful.
ตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อ victory สามดาวท่านผู้ชมนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ